ว้าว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 วันนี้อากาศแจ่มใสจังเลย จริงด้วยครับแม่ แล้ววันนี้แม่จะไปจับอะไรให้น้องๆดูเหรอครับ แม่อุบไปก่อนลูก เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ แม่ครับจิ้งเหลนเข้าบ้านงำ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 ยิบปล่อยให้เธอลอยนวลโอ้โหจิ้งเหลนตัวเล็กตัวเดียวไล่ลุมกระทืบซะ เหมือนมันมาเป็นฝูงอย่างนั้นแหละ โอเคลูกเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมของเพื่อไปจับสัตว์อีกนะลูกนะ และตกลงแม่จับอะไรครับ โอ้โหก้อนเนื้อใครเนี่ย <laughs> งั้นขอเก็บไปเลยละกันนี่อโชะอเชะเสร็จเรียบร้อยแต่เราก็จะไปเอาเนื้อที่เราเนี่ย เผาเอาไว้แล้วเอาไปกินในระหว่างทางนี่เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่อดตายไงล่ะ ครับแม่จะไปไหนครับให้ผมไปด้วยได้ไหมครับเปลี่ยนจากพี่กระต่ายน้อยขึ้นหัวแม่เอาเป็นผมแทนได้ไหมครับโอ้โหลูกฉันไม่ดูสารรูปตัวเองอีกแหละไม่ได้จ้าวันนี้แม่จะต้องไปถ้ำเมจินะจ๊ะลูกเข้าไปไม่ได้นะโอ้ยแย่จังเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเอาดาโก้นี่ไปนะจ๊ะโอ้ ดาโก้ใหญ่กว่าทีเล็กอีกนะคะแม่ แต่ดาโก้บินได้นะจ๊ะเราจะต้องไปถ้ำเมจิ ที่ไกลมากๆเลยจริงเหรอครับใช่แล้วจ้ะจะต้องข้ามมหาสมุทรนะจ๊ะคืน นั่งเรือไปกี่ชาติจะถึงละจ๊ะ ก็จริงนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเนาะครับแม่สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะวันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Pixark อีกเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้นะคะเมย์ก็จะไปจับสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ใต้ถ้ำ Meiji Forest นะคะซึ่งสัตว์ตัวนี้จะมีความโหดแค่ไหนงั้นเดี๋ยวไปดูเมย์จับกันเลยค่ะ แม่ครับรู้สึกว่าเราเดินทางไกลมามากพอสมควรแล้วนะครับแม่ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับแม่ ดูจากแผนที่แล้วน่าใกล้จะถึงแล้วล่ะเพราะว่ามันจะอยู่ดินแดน Meiji Forest นะโอ้โหมีแต่ป่า ทั้งนั้นเลยนี่ครับแม่ใช่แล้วจ้ะป่านี้นะก็เป็นป่าเวทมนต์นั่นเองโอ้โหป่าเวทมนต์ก็งี้ก็เจอแต่สัตว์ที่เป็นเวทมนต์ทั้งนั้นใช่ไหมครับแม่ น่าจะใช่นะจ๊ะโอเค เดี๋ยวเรานี่นะจะต้องหาถ้ำมุดลงไปนะ โอ้และดาโก้เนี่ยจะมุดได้เหรอครับจริงด้วยครับแม่และผมจะมุดได้เหรอครับเนี่ย น่าจะได้นะจ๊ะ เพราะว่าในถ้ำเมจิแห่งนี้นี่นะจ๊ะก็จะมีถ้ำเยอะแยะมากมายและก็เป็นถ้ำที่ใหญ่ มากๆเลยนะจ๊ะ จริงเหรอครับอุ๊ยเราเจอนี่ โอ้ ม้าครึ่งคนครึ่งม้านะ จริงเหรอครับ ใช่แล้วเราก็พ่นไฟละ ดีมากดาโก้กัดขย้ำเลย จะได้เอาเนื้อไปฝาก เจ้าสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่อยู่ใต้ถ้ำนั้น โอ้โห สุดยอดเลยครับแม่ แต่มันมีหอกพยายามทิ่มนี่ครับแม่ ใช่แล้วจ้ะดาโก้หลบหน่อยนะครับแม่ อืดโอ้โหเอาเฮ้ย เจออะไรเนี่ยรูปปั้นโอ้ my god เจอข้าศึกอีกตัวหนึ่ง ต้องหลบแล้วล่ะ เจ้าดาโก้ครับแม่ โอ้โห รู้สึกว่าจะมีพรรคพวกเยอะแยะมากมายเลย โอ้โหแม่ครับ อย่างนี้เราจะสู้ไหวแล้วครับ แล้วไอ้เจ้าตัวที่แม่กำลังจะไปจับนี่มันจะโหดแค่ไหนครับแม่ แม่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้เราหา เนื้อสัตว์ก่อนนะลูกนะนี่พ่นไฟเลยดราโก้ครับ นี่และตอนนี้นะคะเมย์ก็มาถึงพื้นที่ป่าเวทมนต์ก่อนที่เมย์นี่นะคะ จะเข้าถ้ำนี่นะคะ เมย์ก็จะต้องหาเนื้อสัตว์ไปก่อนค่ะ เพราะว่าเจ้าสัตว์ใต้ถ้ำนี้นะคะ กินเนื้อนะคะนี่โอ้โหแม่ครับ ไอ้เจ้าเสือดำมันก็พยายามจะกัดโตเจ้าดาโก้ครับ ดาโก้จัดการเลยลูก เอาเฮ้ยมีพวกมาหลบก่อนดาโก้ โอ้โห ผมจะสู้ได้แล้วเชียวครับโอ้โห รู้สึกว่าเจ้าเสือดำนี่นะคะ เจ้าโหดมากๆเลย และก็มีพรรคพวกอยู่ในละแวกนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้เมย์ก็พยายามให้ดาโก้นี่นะคะ ถอยตั้งหลักค่ะ และก็พ่นไฟ ดำนะคะ อันนี้เอ้ากัด รู้สึกว่าจะพลาดไปนิดนึงนะคะ ใครว่าพลาดเราโดนเต็มๆเลย เอากัดเลยลูก โชโอ้โห กัดขย้ำดาโก้สู้เขาครับ ผมสู้ตายครับ โชโอ้โห รู้สึกว่าดาโก้นี่จะกัด น้อยมากเลยนะคะ ดูสิ เสือดำนี่ก็ถือว่าโหดพอสมควรเลยนะคะ จริงด้วยครับ หรือว่าเจ้าดาโก้นี่ damage ไม่ถึงอะครับแม่ แม่ก็ยังไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่าเราจะไม่ได้เนื้อสิ งี้ทำยังไงดีล่ะเนี่ย งั้นผมว่าถอยตั้งหลักก่อนดีไหมครับ โอ้โห ดาโก้ แกจะต้องหาเนื้อสัตว์ให้ได้นะ ไม่อย่างนั้นเราไม่มีเนื้อสัตว์ที่จะไปให้กับสัตว์ใต้ถ้ำนะ เข้าใจแล้วนะ รู้สึกว่า ตรงนี้น่าจะมีถ้ำนะ จริงด้วยครับ เดี๋ยวลอง ดูซิว่า ถ้ำนี้นี่จะไปทะลุถึงไหนนะ ครับแม่ โอ้แม่ครับ ในถ้ำนี้มันมืดตื้อๆเราจะไปจริงเหรอครับแม่ไปจริงสิจ้าลูก รู้สึกว่าดาโก้จะเห็นเนื้อแล้วนั่นน่ะ โอ้โห ติดอยู่ที่กำแพง โอ้สุดยอดเลยดาโก้ โชว์ความแมนหน่อย เอ้ย แกจะโชว์ความแมนทั้งที อยากฆ่าฉันตอนที่ฉันติดกำแพงสิเฟ้ย ก็ช่วยไม่ได้นี่ครับ ก็ดันติดกำแพงเอง นี่แน่ โอ้โห ตอนนี้นะคะ เจ้าดาโก้ของเมย์นะคะ ก็พยายามที่จะกัดขย้ำเจ้าเสือดำนะคะ damage น้อยนิดมาก มันเกิดอะไรขึ้น กับลูกเมย์นะคะอันนี้ก็กัด แรงเลยนะพยายามพ่นไฟไปแล้วด้วยเจ้านี่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะตายเลยจริงด้วยครับโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ รู้สึกจะมีพรรคพวกเมจิทีนนะคะพยายามที่จะมาโจมตีเมด้วยนะคะนี้ลูกรบอืดโอ้โหเกือบจมฝ่าเท้าของเจ้าตัวเมจิทีนแล้วนะเนี่ยจริงด้วยครับแม่แล้วเอาไงต่อครับผมจะเอาเนื้อให้แม่ให้ได้ครับ จะโจมตีเลยนี่แน่กัดขย้ำอุชโชะแชะว้าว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 โอ้โหตอนนี้นะ ลูกดาโก้ของเมย์ก็พยายามกัดจิกเจ้าตัว เสือดำนะ และใต้ถ้ำนี้ก็มีแต่ สัตว์เยอะแยะมากมายเลยนี่เหมือนเราได้เนื้อแล้วนะไปเพ่นกันเถอะลูกครับแม่ ว้าวในที่สุดก็ได้เนื้อแล้วเหรอดาโก้สุดยอดแม่เลย ใช่แล้วครับ และทีนี้นะคะเมย์ก็จะมุดเข้าลงไปในถ้ำแล้วนะคะตามหาเจ้า สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่อยู่ในใต้ถ้ำนะคะเอ๊ะเหมือนจะเจอเลย ใช่ไหมน่าจะใช่นะ มันคือตัวอะไรเหรอครับแม่เจ้าตัวนี้นะจ๊ะมีชื่อว่าฟังกัสบีดนะจ๊ะก็จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่ในถ้ำนะจ๊ะ โอ้โห แล้วมันดุร้ายหรือเปล่าครับแม่ จริงด้วยครับมันดุร้ายไหมครับผมกลัวครับโอ้โหแกน่ากลัวกว่าเจ้าตัวสัตว์ถ้ำดึกดำบรรพ์อีกนั้นเนี่ย โอ้โหมาปอดแหกให้น้องๆเขาดูเสียชื่อโกดดากอนหมด โอเคหยุดเถียงกันลูกช่วยแม่ดูหน่อย ว่ามันอยู่ตรงไหนโอ้แม่ครับ นั่นหรือเปล่าครับแม่วิเหมือนจะใช่นะโอ้ยแม่ครับหน้าตามันเหมือนตุ๊กแกชัดๆเลยครับ โอเคและตอนนี้นะคะเราก็มาเจอเจ้าตัวฟันกัสบีดแล้วนะคะนี่ และก่อนที่เมย์จะจับนะคะขอเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะรู้สึกว่าเราจะเจอนี่ค่ะขอกัดขย้ำก่อนเลยเจ้าเสือดำนี่พ่นไฟด้วยมันกำลังติดหนึบนะคะติดพร้อมๆกับเจ้าตัวตุ่นนะคะ ใช่แล้วครับผมเป็นตัวที่ไม่ค่อยสู้คนสักเท่าไหร่นะครับนี่แล้วก็กัดสัตว์ที่ไม่มีทางสู้จะหนีไปไหน โอ้โหตอนนี้นะคะเจ้าดาโก้นี่นะคะลูกของเมย์ก็พยายามกัดจิกเจ้า เสือดำนะนี่อ้าวแล้วมันไปไหนแล้วครับแม่สงสัยจะหนีแล้วมั้ง โอเคตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานี่นะจะมาจับกันวิตรงนั้นก็มีเจ้า มนุษย์หมาป่าอยู่ด้วยโอ้ยแม่แล้วมันจะมาตุ๋ยเราหรือเปล่าครับแม่ไม่ตุ๋ยหรอกลูกโอเคตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาเอ๊ะอะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะ จริงด้วยครับแม่ เจ้ามนุษย์หมาป่านั่นทำอะไรอะครับแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ดาโก้ไปทำอะไรน่ะผมอยากรู้ล่ะครับแม่ โอ้โห รู้สึกว่าเจ้าตัวตุ่นเคราะห์หนักนะคะจูกเจ้ามนุษย์หมาป่านะคะกำลังตุยก้นเจ้าตัวตุ่นอยู่นะคะ โอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยเจ็บจังเลยโหแม่ครับมันพยายามตีก้นเจ้าตัวตุ่นใหญ่เลยครับแม่ ใช่แล้วลูกโอ้โหเจ้าดาโก้อยากรู้อยากเห็นไปทำไมลูกโอ้ยผมไม่เผือกแล้วก็ได้ครับ โอเคตอนนี้เราจะต้องไปทำธุระของเราก่อนก็คือจับ สัตว์ถ้ำให้กับน้องๆดูนะลูกนะและเราก็จะได้กลับบ้านกันครับแม่ โอเคตอนนี้นะเราก็เจอเจ้าตัวฟันกัสบีดแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาจับเจ้าตัวนี้กันโอ้ยแม่ครับแล้วมันจับยากไหมครับแล้วมันดุแล้วมันจะทำร้ายเราไหมครับจริงด้วยครับ ถ้ามันทำร้ายเราแล้วเราจะทำยังไงครับเราจะไฟกับมันหรือเปล่าครับโอ้โหลูกคำถามยาวยืด ทำให้แม่นี่รู้สึกว่าตอบอะไรไม่ทันเลยนะเนี่ย โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรานะคะจะใช้ธนูนะนี่ให้ยิงทะลุทะลวงให้บาดเจ็บก่อนค่ะก่อนที่เราจะใช้ ลูกธนูเมจิสรีฟนะคะอันนี้ เพราะว่าเรายิงให้บาดเจ็บปุ๊บมันก็จะยิ่งสลบเร็วนะคะอันนี้โอเคเราก็ระดมยิงเลยใครยิงตูตู้ฟ้าตูเจ็บนะเฟ้ยตูฉันบานแหกหมดแล้วโอ้โหแม่ครับมันกำลังจะหนีครับแม่เดี๋ยวนะลูกนะโอ้โหมันหนีไปไกลด้วยสิจริงด้วยครับเราต้องไปอยู่ใกล้ๆครับแม่เดี๋ยวแม่ขอลองยิงอีกนิดนึงนะว่ามันจะโดนหรือเปล่าโอ้โหแม่ครับจะโดนเหรอครับเหมือนแม่จะเสียธนูฟรีนะครับแม่ไปใกล้ๆเถอะครับแม่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย จะ โจมตีเราถึงขั้นไหนนะจ๊ะโหแม่ครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับแม่โอเคตอนนี้รู้สึกว่าเราจะใช้ธนู ยิงไปไม่ถึงนะคะแม่ครับมันเหมือนกับว่าเข้ามาแล้วครับแม่มันกำลังเคลือบคลานมาเหมือนจะโจมตีเราเลยครับใช่เหรอลูก นั่นไงครับมันเดินมาหาเราครับแม่อ้าวแล้วเดินไปไหนแล้วล่ะ จริงด้วยครับแม่โอ้ไม่เห็นละโอเคเดี๋ยวเรานะคะก็จะต้องเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึงนะคะเพื่อที่จะไปดูว่าเจ้าตัวนั้นมันหายไปไหน ไปเจ้าดาโก้ ค่อยๆกระดึ๊บไปครับแม่ อู้นั่นไงนั่นไงเราเจอแล้วค่ะอู้กำลังเดินชิว จริงด้วยครับมันกำลังทำอะไรครับแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนกำลังที่จะเข้าไปหาเจ้าเสือดำนะ ค่อยๆย่องค่อยๆย่องเดี๋ยวมันรู้ตัวครับผมจะค่อยๆย่องครับแม่ โอ้แม่ครับ เหมือนมันจะรู้ว่าเราจะไปยิงมันมันเอาหัวมุดกำแพงใหญ่เลยครับโอเคตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะใช้ ธนูนะคะระดมยิงให้เจ้าตัวนี้สลบลงไปนะคะ ใครมาแจ๊ตูดตูอีกแล้วฟ้าโอ้โหแม่ครับมันร้องแล้วครับแล้วเลือดมันหยดติ่งๆแล้วครับแม่โอเคตอนนี้นะคะเมย์ก็จะใช้ธนูเมจิสริปนะคะนี่ระดมยิงเข้าไปเลยค่ะโอ้โหแม่ครับลำตัวของเจ้าตัวนี้มันเหมือนกับเรืองแสงเลยอะครับแม่นั่นคือเชื้อรา บน ผิวหนังนะลูกนะโอ้ เชื้อราเรืองแสงเหรอครับแม่ใช่แล้วจ้ะอันนี้อุ้ยมันจะเข้ามามันจะเข้ามาโอ้ดูสิหน้าตาเหมือน ตุ๊กแก จริงด้วยครับแม่และดวงตามันก็แดงก่ำด้วยอุ้ยมันหนีมันหนีมันเจ็บนะนั่นน่ะ จริงด้วยครับแม่ก็ระดมยิงเข้าไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับแม่ผมอยู่ทั้งคน โอ้โหตอนนี้ฮะเราก็ระดมยิงเจ้าตัวนี้ให้สลบนะคะอุ๊ยรู้สึกว่าเลือดมันก็จะไหล หยดติ่งๆเลยนะคะแล้วหัวของมันนะคะพยายามที่จะมุดกำแพงค่ะเพื่อไม่ให้เมย์ยิงที่หัวนะคะไม่เป็นไรเมย์ก็ยิงที่ตูดได้ค่ะนี่ยิงเข้าไปเลยโอ้ยฉันเจ็บตูดเฟย โอ้โหถ้าเจ็บตูดก็หันหัวมาสิเรื่องอะไรฟ้าโอ้โหเราก็ระดมยิงใหญ่เลยนะคะอันนี้ ก็ยิงหลายลูกเหมือนกันนะเนี่ยจริงด้วยครับแม่ เราเสียธนูเยอะเราจะต้องจับมันให้ได้นะครับโอเคลูกอันนี้เดี๋ยวต้องมองซ้ายมองขวาด้วยมองข้างหลังด้วย <laughs> เผื่อมีตัวอะไรมาตุ๋ยตูดเรานะนี่ยิงเข้าไปเลยอุ๊ยแม่ครับเหมือนมันจะนิ่งแล้วนะครับแม่ใช่เหรอลูก เอ๊ะนิ่งแล้วเหรอ โอเคตอนนี้นะรู้สึกว่าเจ้าตัว ฟันกัสบีดเนี่ยนะคะจะนิ่งสลบไปแล้วเดี๋ยวเรานะคะก็จะเข้าไปใกล้ๆค่ะอุ้ยแม่ครับถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้เจ้ามนุษย์หมาป่านั่น มาตะครุบเราทำยังไงครับเราก็วิ่งหนีสิลูกจะเรื่องอะไรจะให้มันตะครุบฟรีๆล่ะลูกนะ โอเค อันนี้เมย์ก็ขอเคลียร์พื้นที่นะคะเห็นเจ้าเสือดำอยู่ใกล้ๆตัวที่เมย์กำลังจะจับอยู่นะคะขอสอยก้นก่อนเลยให้เจ้าตัวนี้ตายและเราก็จะได้เนื้อมาพอเราได้เนื้อมาปุ๊บเราก็จะได้เอาเนื้อไปให้กับเจ้าตัวที่เมย์จะจับนะคะนี่ขอเคลียร์พื้นที่ให้หมดไล่เจ้ามนุษย์หมาป่าไปด้วยนี่ยิงเข้าไปเลยโอ้ my god ตูดระบมแล้ว โอ้โหแม่ครับมันไปแล้วครับใช่แล้วจ้ะถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องเอาอาหารไปให้กับเจ้าตัวฟันกัสบีดนะจ๊ะครับแม่ ไปเจ้าดาโก้ ค่อยๆย่องไปนะ โอ้โห แม่ครับ เจ้าตัวมนุษย์หมาป่านั่นจะไม่เข้ามาตะครุบเราใช่ไหมครับใช่จ้ะเพราะมันเจอธนูของแม่ไปมันวิ่งหนีจุกตูดไปแล้ว โอเคตอนนี้นะคะเจ้าตัว ฟังกัสบีดนะคะก็สลบเหมือบเลยดูสิเดี๋ยวเมย์นะคะจะทำการให้อาหารมันนะคะ แม่ครับ แล้วมันกินอะไรครับกินเนื้อจ้า เดี๋ยวเราก็ให้อาหารมันเลย แม่ครับแล้วมันจะไม่ตื่นมาตะครุบหัวเราหรอครับไม่หรอกจ้ะเพราะมันสลบแล้วนะจ๊ะ นี่ ไหนดูสิ โอ้โหหลับปุ๋ยเลยนี่ให้เนื้อปุ๊บมันกินไหม น่าจะกินนะ นั่นมันกินจริงด้วยนะคะโอเค แล้วเนื้อที่เราฆ่าล่ะครับอุ้ยเดี๋ยวลูกรู้สึกแม่รู้สึกเสียวเจ้ามนุษย์หมาป่าเหลือเกิน อันนี้เมย์ก็ต้องแบบระวังนิดนึงนะคะเพราะเมย์ไม่ได้สร้างเตียงในละแวกนี้ด้วยนะคะนี้ ต้องอยู่ที่สูงแล้วค่อย ซุ่มยิงเจ้ามนุษย์หมาป่าที่คอยมาทำร้าย เจ้าตัวที่เรากำลังจะจับอยู่ครับแม่โอเค นอนกำลังเดินชิวอยู่เลยไล่ไปให้พ้นเจ้าหมาไปชิวดียิงฟิวโดนไหมไม่โดนค่ะแม่ นี่โดนแล้วโดนแล้วโอ้ใครยิงตู้ฟ้าเจ็บนะไฟ โอ้โหวิ่งหางจุดตูดเลยโอ้โหเราไล่หมาไปแล้วค่ะแม่ใช่แล้วจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูตัวที่เราจับกันว่ามันนี่กินอาหารถึงไหนแล้วนะ ชวบดูสิ แม่ครับ เหมือนว่ามันไม่สลบแล้วนะคะแม่จริงด้วยลูกเดี๋ยวแม่ขอดูก่อน อุ๊ยตาย มันกลายเป็นลูกของเราแล้วจ้ะโอ้โห มันกินแป๊บเดียวเองครับแม่ มันตะกะมากเลยนะครับมันกินอาหารไปแค่3ชิ้นอิ่มแล้วกลายเป็นลูกของเมย์เลยนะคะเจ้าตัวนี้โอ้โหหน้าตาน่าเกลียดมาก โอเคตอนนี้นะคะเราก็ได้ลูกแล้วนะคะแล้วเมย์ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะเมย์ก็รอให้น้องๆนี่นะคะ ตั้งชื่อให้เจ้าตัวนี้กันนะคะว่าจะให้เจ้าตัวนี้ชื่ออะไรนะคะก็น้องๆคนไหนนะคะอยากจะตั้งชื่อให้เจ้าตัวนี้ก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะคะใช่แล้วครับและแม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะตั้งชื่ออะไรนะคะก็ขยันตั้งกันมานะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้าตัวนี้ยัดใส่กล่องและกลับบ้านกันครับแม่ เล็กๆจะต้องอิจฉาแน่ๆเลยที่ผมเนี่ยจับเจ้าตัว ฟังกัสบีดได้อะครับ โอเคดาโก้เดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปที่บ้านกันครับแม่ แล้วเราก็จะไปดูเจ้าตัว ฟังกัสบีใช่ไหมครับใช่แล้วจ้าโอ้โหและเรานี่ <laughs> จะกลับออกไปถูกไหมเนี่ยโอ้โหแม่ไม่รู้จักจำทางเลย ที่จริงแม่น่าจะเอาขนมปังโรยนะครับจะได้คำทางถูกอะครับแม่ โอ้โหลูกดูหนูน้อยหมวกแดงมากไปหรือเปล่ามันไม่ใช่การ์ตูนเรื่องหนูน้อยหมวกแดงครับมันคือลาพันเซลครับแม่ ลาพันเซลก็ไม่ใช่ครับ โอ้โหกว่าจะกลับมาถึงเล่นเช้าเลยนะครับแม่ ดีกว่ากลับมาไม่ถึงบ้านนะลูกนะโอเคตอนนี้นะคะเมย์ก็มาถึงบ้านแล้วโอ้ดีใจสุดๆเลยหลงทางมาตั้งนานเลยนะคะนี้กว่าจะหาทางออกจากถ้ำได้แทบแย่เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเมย์นะคะก็จะเอาเจ้าตัวฟังกัสปีดนะคะออกมาเดินเล่นเกิดอะไรขึ้น จริงด้วยครับแม่ ข้าศึกโจมตีข้าศึกโจมตีพวกเรากลุ่มกระตือโอ้โห แค่เราไม่อยู่แป๊บเดียวลูกกลายเป็นเด็กช่างกลแล้วเหรอเนี่ย จริงด้วยครับแม่ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาทำการปล่อยเจ้าตัวฟันกัสบีดกันนะคะนี้ มันคือตัวอะไรเหรอครับแม่ โอ้โหเล็กๆแกไม่รู้เหรอว่ามันคือตัวอะไรมันก็คือตุ๊กแกตัวใหญ่ยักษ์ที่อยู่ในถ้ำไงล่ะ อ้ายรู้สึกหายใจไม่ออกจริงๆเลยโอ้โหแม่ครับดูสิครับมันตัวสีม่วงและเรืองแสงได้ด้วยโหเล็กๆแกนี่เชยจริงๆไม่รู้จักเชื้อราบนผิวหนังเหรอ ไม่รู้จักหรอกครับเพราะผมไม่เคยเป็น และในที่สุดเมย์ก็จับ สัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะที่อยู่ใต้ถ้ำเมจิ ฟอเรสต์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะนี้โอ้โหดูหน้าตาของเจ้าตัวนี้สิ อย่างกับตุ๊กแกเลยนะคะแล้วก็ดวงตาที่ แดงก่ำมากๆเลยและก็เป็นสัตว์ที่เลื้อยคลานที่น่ารักน่าเอ็นดูอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ เจ้าตัวนี้แม่ครับมันขี้ใส่ข้ามันเลยดีไหมคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยว part หน้านะคะเมย์ก็จะมาลองเจ้าตัวนี้กันว่าเจ้าตัวนี้นะคะมีความสามารถอะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันใน part หน้าสำหรับ part นี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับผม